ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะคะเสด็จพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีประจำปีการศึกษา 2565 ไปเมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมานะคะโดยมีดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ดุษฎีบัณฑิตมหาบัณฑิตและบัณฑิตเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรจำนวน 2,446 คน พร้อมกันนี้นะคะยังได้พระราชทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาใจความว่าบัณฑิตทุกคนนะคะจะต้องออกไปประกอบสัมมาชีพตามความรู้ที่ได้ศึกษามาขอให้บัณฑิตทั้งหลายนะคะจงใช้สติปัญญาและศักยภาพตามความสามารถเพราะการทำงานให้มีประสิทธิภาพและดำเนินไปอย่างราบรื่นตลอดจนมีความสุจริตเที่ยงธรรมนะคะมีจรรยาบรรณในวิชาชีพเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมแล้วก็ประเทศชาติเป็นสำคัญดังนั้นบัณฑิตนะคะจะต้องมีวินัยและก็มีความสามัคคีและรู้จักหน้าที่นะคะถือว่าเป็นคุณสมบัติของทุกคนโดยในการนี้นะคะกรรมการสภามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะศาสตราจารย์ดร.บังออนอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีรวมโดยรองศาสตราจารย์ดร.ดวงฤทธิ์นะคะสมาชิกผู้แทนราษฎรพร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์บุคลากรและนักศึกษานะคะเฝ้ารับเสด็จณอาคารกรุงเทพธนบุรีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ไก่วรายุทธมิลินทจินดานะครับ ได้รับดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี สาขานิเทศศาสตร์ครับ แล้วภูมิใจและดีใจเป็นอย่างยิ่งมากที่ทางมหาวิทยาลัยเห็นคุณค่าของพวกเราทุกคน เห็นคุณค่าของการทำงาน คุณค่าของการเรียน จนเราได้รับดุษฎีบัณฑิตอันนี้ แต่ยิ่งภูมิใจมากยิ่งขึ้นที่ท่านอธิการบอกวันนี้คือว่าเป็นคนแรก
อืม
ของมหาวิทยาลัยและของคณะ ที่ได้ ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์อันนี้ครับ
ใช่ ใช่
อันนี้ทำให้เราปลื้มและปริ่มว่าเฮ้ยท่านเล็งเห็นและท่านมองเห็นขนาดนี้เชียวเหรอเรามีคุณค่าขนาดนี้เชียวเหรอทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องพัฒนาตัวเองเราต้องดูแลตัวเองต้องสร้างผลงานให้ทุกเห็นว่าเขาให้รางวัลนี้เรากลับมาเราต้องทำให้ได้ ให้สิ่งที่ดีกับเราเนอะพี่อามเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่ชีวิตเราจะทำได้ค่ะเพื่อไม่ให้เสีย
ใช่
กับสถาบัน
สวัสดีนะคะไฮอภพรนครสวรรค์ค่ะ ก็จบ มหาบัณฑิตแล้วนะคะก็ทัศ อ่ารัฐประศาสนศาสตร์นะคะสาขาที่จบนะคะก็8 ปี9 ปีแล้วพี่ไก่คะ
อ๋อเหรอคะ
9 ปีแล้วเรียนตรีเสร็จแล้วก็ต่อโท
ฮะ
หลายๆคนว่าจะต่อเอกเลยหรือเปล่า
ต่อสิคะเอาเลยการเรียนไม่มีที่สิ้นสุดพี่ไฮ่
<laughs> ใช หลายคนบอกว่าอุ้ยอายุเยอะแล้วยังเรียนได้เหรอจริงๆอย่างที่พี่ไก่บอกอะนะคะว่า ไม่มีใครแก่เกินเรียนเนาะคำนี้ยังใช้ได้กับทุกคนเสมอตอนแรกอะที่คุณยิ่งยงต้อง
ใช่
กล่าวถึงคุณเตี้ยไอเตี้ยนิดหนึ่งนะคะคุณยิ่งยงยอดบัวงามไม่ใช่สามีดิฉันนะคะ
<laughs> ค่ะ
เป็นคนชักจูงให้มาเรียนที่ กรุงเทพธนบุรีนะคะพี่ยงจบโทไปแล้วเรียบร้อยนะคะต้องขอบคุณมากๆเลยที่ทำให้ไฮได้ตัดสินใจมาเรียนที่กรุงเทพธนบุรีแห่งนี้นะคะตอนแรกเรียนคิดว่านั่งเรียนกับเด็กๆ
อ๋อค่ะ ครับ ฮะ เออ
ก็เรามาดูอ๋อเราอยู่ในกลุ่มของเจ้าสัวเจ้าสัวก็คือคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว
ใช่
แล้วมาเรียนต่อเพื่ออาวุธ
ต่อยอดเนอะ
ต่อยอดแล้วก็ connection ต่างๆเยอะแยะมากมายต้องขอบคุณมากๆเลยขอบคุณการศึกษาขอบคุณอาจารย์ขอบคุณอธิการนะคะที่เปิดโอกาสให้กับ
ฮะ
นักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งที่ พอเข้ามาเรียนแล้วรู้สึกว่าเรารักการเรียนสิ่งที่เราไม่รู้พอเราได้มานั่งฟังอาจารย์หรือ อาจารย์หลายๆท่านและศาสตราจารย์หลายๆท่านที่มาให้ความรู้กับเราเนี่ย อีกมุมหนึ่งที่เราไม่รู้แล้วเราได้รู้จริงๆพี่ไก่คะ
อืมอันนี้แหละสุดยอดค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนที่กลัวว่าจะแก่เกินเรียนไม่มีคำนั้นจริงๆมาเถอะค่ะมาเรียนกันนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ไม่มี
เป็นนิสิตนี้ตั้งแต่ปริญญาตรีมาด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับ ก็ได้บุญบารมีจากคุณฮายอภพรนครสวรรค์ได้ชั
ลากเด็กๆลากเด็กๆทุกคนมาเรียนหมดเลย
ลากเด็กๆมาเรียนด
กจูงกันีเข้ามา แล้วก็วันนี้ประสบความสำเร็จในชีวิต วันนี้ภูมิใจที่ในที่สุด
เขาดีใจมาก
แล้วก็ อยากจะชักชวนทุกคน
ค่ะ
ให้มองให้เล็งหา สมมติว่ามีญาติพี่น้องอยากจะศึกษาต่อ
อ่าฮะ
ลองพิจารณามหาลัยแห่งนี้ครับ
อบอุ่นมากอบอุ่นมาก
กรุงเทพธนบุรีดู มีอะไรมากกว่าที่คุณคิด และให้อะไรในชีวิตมากกว่าที่คุณใฝ่ฝัน ขอฝากมหาลัย แห่งนี้
กรุงเทพ
ในอ้อมอกใจของทุกคนด้วยครับขอบคุณครับ
ใน ค่ะ
สวัสดีครับผมโฟกัสกิติคุณ AF12 นะครับผมก็ เป็นนักศึกษาปริญญาโทนะครับผมก็จบแล้วนะครับรุ่นเรียนกับพี่บอยเลยนะครับเจ้าสัว10 นะครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆก็ขอบคุณมหาลัยนะครับที่ให้โอกาสผมมาเรียนในครั้งนี้ครับ
อ่า ค่ะ ค่ะต้อยต้อย
ดีค่ะวันเพ็ญเดชเดชาค่ะต้อยนะคะ เป็นเลขาแม่ฮายค่ะ ได้มีวันนี้เพราะว่ามีแม่ให้โอกาสนะคะแล้วก็อธิการท่านอธิการบดีมหาลัยกรุงเทพธนบุรีแล้วก็ท่านรองดาบอะค่ะที่ให้โอกาส แล้วก็ขอขอบคุณโอกาสนี้สำหรับเด็กน้อยคนนี้นะคะขอบคุณค่ะ
เป็นที่รักของทุกคน
อ่า
ใช่ครับสวัสดีครับผมไม้เอกสันติภาพทองระยานะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับมาที่รั้วของมหาวิทยาลัย กรุงเทพธนบุรีนะครับผมได้จบมหาบัณฑิตแล้วนะครับคณะรัฐศาสตร์สาขารัฐประศาสนศาสตร์นะครับผมครั้งแรกนะครับในความรู้สึกของผมนะครับในการก้าวมาเป็นครอบครัวของBTU
อืม
เนี่ยรู้สึกว่าอบอุ่นมาก
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือการเรียนการสอนนะเขาต้องบอกได้เลยว่า หลักสูตรเข้มข้นมาก แล้วก็เป็นกันเอง
ค่ะ
คือเรารู้สึกว่าเราอบอุ่นจริง ๆ ถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนรัฐศาสตร์นะครับ
ค่ะ
แนะนำเลยครับ BTU ครับผมมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะแอปเปิลกิรษาค่ะ ก็เป็นนักแสดงนะคะ แล้วก็เป็น ศิษย์ของมหากรุงเทพธนบุรีด้วยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะจบเป็นดุษฎีบัณฑิตนะคะป.โท แล้วเขาก็ยินดีกับมหาบัณฑิต แล้วก็บัณฑิตทุกท่านด้วยค่ะแบบ
ก็อยากจะบอกทุกๆท่านนะครับนักศึกษาใหม่นักศึกษาเก่าทุกท่านว่าการเรียนไม่มีที่สิ้นสุด
อืม
เรียนในสิ่งที่คุณรักแล้วคุณจะทำให้ความรักที่การเรียนของคุณนั้นประสบความสำเร็จจะไม่ให้ย่อยยับไปคามือคุณ
ค่ะ
ยังไงคุณก็ต้องประคับประคองให้สำเร็จไปสู่ชีวิตคุณครับ